ไปซินดี้ซินดี้เนี่ยตัวโจ๊กไอ้เนี่ยแหละตัวโจ๊กของแท้
Ready. Let's get started.
เอลนิโนรู้สึกไอ้คนนี้จะ toxic ปะคุ้นๆเหมือนจะเจอคน toxic นะเอลนิโนนี่ อ๋อย ปิดด้านตึงแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ
Wanna go one more time?
อ้ว
โอ้ยเนาะ ไม่ไม่กูตีฝาด
อ่ะเวนนะ
เรียบร้อย โอเค อมอยู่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 แป๊บนึงกูติดเล่นแล้วตอนนี้กู
มึงเอาเมีย มึงอย่าเอาเมียดิสัตว์เอา
กูติดเล่นแล้วกูติดเล่นแล้วแป๊บนึง
เอาแค่มึงคนเดียว
ปึ๊บนี่แหละไปเลย ไอ้ปากเอาละไอ้เจ๊ อีกสักรอบแล้วกันมันดีนี่แหละวิธีการเล่นไม่ใช่คิดได้ไงมันคือวิธีการวิธีการเล่นนะครับผมไม่ใช่วิธีละมันคือวิธีการเล่นฟรีไอ้อะไรวะจะบอกฟรีนะซินดี้ครับผมนะผม
นี่คือวิถีซินดี้ของฉัน
ปากบอกตึงนะเก็บดูด้วยทั้งนั้นแหละ เนี่ยเพราะว่า the best สุดแล้วคอมเนี่ยนะผมความสามารถพลังรูนนะคอมเนี่ย the best สุดแล้วในยี่แดงสำหรับผม เอาไปยื้อแบบยื้ออย่างเดียวเลยเล่นยื้ออย่างเดียวไม่สนอะไรแล้วเจอบอทปะเนี่ย บอทจริงด้วย โอ้ย
โอ้ยหืม
โอ้ย
โอ้ ย โอ้
โอ้โห
ย
โอ้โหดูดูมอน
โอ้โห
อือดูบอทดูบอทอือหือ เอ๊ะโอ้โห บอทโดนโดนอย่างตึงอ่ะ
อื้อหือ
อี ฮึบ
Feel this. Awesome. Let's go as fast as we can. Out of my way.
แม่ง กูก็อุตส่าห์ที่ แล้วก็ตายด้วยไงประเด็นไม่ใช่เสียตีเฉย
Wanna go one more time?
ไม่
Hurry up and go. Move aside. Wanna go one more time?
Don't get.
โอ้ยกลับ แบบ กำคืนสนองไวมากอะ
บอกแล้วตัวโจ๊ก
Let's give it
มากติกา ง่ายๆหนึ่งเป็นเกย์เราเอาฮานะนี่นะมาที่หนึ่งเป็นเกย์นะผมฮานะอืมดูซิว่าใครจะใครจะกลายเป็นนะผมใครจะกลายเป็นนะกลายเป็นเกย์ในวันนี้นะผมพรุ่งนี้เราจะเซลเขาเพราะเรียกแต่เกย์นะผมเออ ไป ไปส่ง ให้เดินไปไวขึ้น <laughs> ตัวเล็ก ตัวไอ้ หลับหลับหลับ ขอสักทีเธออืมไม่ตายด้วย ขอสักทีเธอขอสแต็กนะจ๊ะ มาต่อสแต็กละ เราที่หนึ่งเอกฮาอยู่นะ โอเค ทำไมไอ้รอบแบบนี้กูถึงจะได้ทรงที่หนึ่งวะเนี่ยฮะ ไม่เนาะไม่อืมโอเคตบ
จะกลายเป็นเกย์แล้ว
จิบหายแล้วกู
<laughs>
จิบหายแล้ว ก็ดวงกูโคตรมาเลยว่ะ เฮีย เฮียก็ดวงกูยังมา
ได้ที่หนึ่งเหรอ
ใกล้แล้วเนี่ยที่หนึ่ง
แล้วมันก็ มึงเป็นเกย์สินะ
ดวงมันมารอบนี้ มาปะวะ